โดนแน่นอน มังกรเอ๋ย ตายซะ บุ้ม ขอต้อนรับเข้าสู่เกมเจ็ดบาปกับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์นะครับ ใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักหนึ่งตัวละครที่น่าเล่น และโหดสุดๆ กับตัวละครนี้ฮะ ผู้พิทักษ์เจริโก้ ซึ่งพื้นฐานตัวละครนี้เป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆงงนะครับ ไปปั้นเจริโก้ตัวอื่นแล้วทำไมมันไม่เก่งเหมือนตัวนี้ ก็เลยต้องบอกก่อนว่าพื้นฐานเป็น เอส เอส อาร์ นะ โดยผู้พิทักษ์เจริโก้นี้จะเป็นธาตุพลังชีวิตเผ่าพันธุ์มนุษย์ skill แรกจะเป็นประเภทโจมตี สร้าง damage หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งตัวบวกผลจุดอ่อน ซึ่งผลจุดอ่อนนี้จะสร้าง damage สามเท่าแก่เป้าหมายที่มีเอฟเฟกต์ debuff หลายๆคนที่ลองจับเจริโก้บอกว่า skill เจริโก้เนี่ยเบา จริงๆไม่เบานะครับ เขาก็มีเงื่อนไขบอกอยู่ก็คือศัตรูต้องติด debuff ก่อน ลองดู skill พื้นฐานนะครับ อันนี้เป็น skill หนึ่งดาวเลเวลหนึ่ง หมื่นสามเลยนะ skill สองดาวนะครับ สร้างความเสียหาย หมื่นเก้าพัน นะครับราวๆนั้น ถ้าในกรณีที่เป็นสามดาว อาจจะสร้างความเสียหายอยู่ที่ สามหมื่น กว่า อันนี้ก็คือในกรณีที่เราตีศัตรูที่ไม่มี debuff ถ้าศัตรูนั้นมี debuff อยู่ อย่างเช่นสถานะเลือดไหล อาจจะแข็งเป็นหิน หรือลดพลังโจมตีอะไรพวกนี้เขานับหมดเลยนะครับ เราก็จะสร้างความเสียหายได้แรงขึ้น ลองดู skill นะครับ เมื่อศัตรูติด debuff อ่าหนึ่งดาวก่อนเลย จากเดิมหมื่นนิดๆใช่ไหมฮะ ก็จะเป็น สี่หมื่น กว่า อ่าลองดู skill สองดาวนะครับ ปะเข้าไป หกหมื่น นะฮะ โคตรแรง และถ้าเป็น skill สามดาวล่ะ อืม เห็นไหม เป็นแสน แรงไม่แรงดูตรงนี้นะครับ เพราะว่าความแรงจะแรงขึ้น สาม เท่าเมื่อศัตรูติด debuff นั่นเอง ต่อเลยนะครับกับ skill ที่สอง skill ที่สองนี้จะสร้าง damage หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งตัว และจะทำให้ศัตรูตัวนั้นติดผลเลือดไหลเป็นเวลา สอง turn ซึ่งผลเลือดไหลนี้จะสร้าง damage เพิ่มเติม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของปริมาณ damage ที่สร้างทุกครั้งเมื่อจบ turn เวลาเราไปเล่นด่านหรือไปเล่น พี พี เนี่ย ถึงแม้ภายในทีมของเราไม่มีตัวละครที่ใส่ debuff ศัตรูได้ ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะว่าเจริโก้เนี่ยเขาใส่ debuff ศัตรูได้อยู่แล้ว ก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะเลือดไหลนะครับ ถึงแม้ว่า skill ที่สองนี้อาจไม่แรงมาก แต่ผลของการเลือดไหลนี้ถือว่าหวังพึ่งได้อยู่ ลองดู skill สองดาวนะครับ ความแรงจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ไอ้ผลพิษอ่ะ ไม่ใช่ผลเลือดไหลอ่ะ มันอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์คงที่ แค่การที่ดาวเพิ่มจะเพิ่มความแรงขึ้นเท่านั้น อืม ลองดูนะครับ โอ้โห สับเข้าไป สามหมื่น กว่านะ แรงจริง ฉะนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าเราควรที่จะใช้ skill ที่สองก่อน แล้วค่อยตามด้วย skill ที่หนึ่ง เพราะว่าจะ boost damage ความแรงได้เยอะที่สุดนั่นเอง ต่อมา skill ท่าไม้ตายสะบั้นไร้เสียง skill นี้ผมอัปเกรดไปที่เลเวลสามแล้ว ซึ่ง damage ก่อนหน้านี้ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ที่เท่าไหร่ก็อ่านตรงนี้เลยละกันนะฮะ เลเวลสามจะสร้างความเสียหายอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งราย บวกผลทะลวง ผลของทะลวงนี่ก็คือจะเพิ่ม damage critical สองเท่า หรือก็คือ crit damage ในกรณีที่เราโจมตีติด cri ความแรงก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่านั่นเอง และถ้าเป็น skill ประสานความแรงก็จะเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อย จากเดิม หกร้อยเจ็ดสิบสอง ก็จะเป็น เจ็ดร้อยห หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดย skill ประสานนี้เราต้องเอาไปคู่กับอัศวินศักดิ์สิทธิ์กีล่านะ ก็จะเป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ ก่อนหน้านี้นะครับแต่ผมอัปเกรดมาเนาะ ก่อนหน้านี้หน้าตาของเขาจะเป็นประมาณเนี้ย <laughs> ถ้าหาไม่ได้ใช้เหรียญเงินไปแลกเอาก็ได้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สามสิบ เหรียญเงินเท่านั้นเอง ลองดู skill ท่าไม้ตายอันแรกก่อนนะครับ ยังไม่ประสาน ปึ๊บ อย่างเท่อะ เนี่ยแค่เนี้ย ชึง ตาย เป็นแสนเหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็คือโจมตีศัตรูที่แพ้ทางนะ ถ้าตีศัตรูที่ชนะทางบอกเลยความแรงก็จะมากกว่านี้อีก ต่อนะครับ ลองดู skill ประสาน วิชาประสาน สับไปสามที อืม โอ้ย ยังเวอร์ ทำไมมันเบากว่าเดิม <laughs> อ๋อ ไม่ขี้ไม่ขี้ บึ้ม ถ้าขี้นี่จะอยู่ที่แสนสามและในส่วนของเอกลักษณ์ เขาจะเพิ่มอัตรา critical ครั้งละ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวน skill ที่อัศวินใช้ ยิ่งใช้ skill บ่อย โอกาสติดคีของเขาก็จะสูงมากขึ้น ใช้บ่อยๆ คีก็จะแน่นอน ในเรื่องอุปกรณ์ที่แนะนำให้สวมใส่เอาเป็นพื้นฐานไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ช่วงแรกเนี่ยน่าจะทำเซตเหมือนกัน การที่เรารีบทำหลายเซตอาจจะไม่เป็นผลดีต่อเราเอง ก็จะแนะนำเป็นพลังโจมตี สี่ ชิ้น พลังป้องกัน สอง ชิ้น ก็จะได้พลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนออฟให้หาหลักๆนะฮะจะเป็นในส่วนของหาตามออฟหลักของอุปกรณ์นั้นๆเลยนะครับ ถ้ากำไลก็พลังโจมตี หาออฟรองเป็นพลังโจมตี ยิ่งพลังโจมตีเยอะยิ่งดีนะครับมีหลายอันยิ่งดีเนาะ แล้วก็แหวนพลังโจมตีเหมือนกัน แต่ในที่นี้ผม <laughs> ยังไม่ได้รีนะครับ ตอนนี้เงินหมด <laughs> เดี๋ยวรอหาเงินมากกว่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน พลังโจมตีนะครับ สร้อยก็เป็นพลังป้องกันเนาะ ต่างหูพลังป้องกัน เข็มขัดพลังชีวิต แล้วก็รุ่นพลังชีวิต และสำหรับตัวละครเจริโก้เนี่ยสามารถไปเล่นกิจกรรมไหนได้บ้าง ในเรื่องการผ่านด่านต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ดีมากๆอยู่แล้ว ยิ่งเป็นบอสเนื้อเรื่องบอสเดี่ยวๆตัวละครเดียวอย่างเงี้ยเราสามารถฆ่าได้ในดาบเดียวเลย เพราะว่าความแรง skill ของเขาเนี่ยมากจริงๆ เนี่ยยิ่งเป็นบอสพวกนี้ฮะสบายครับผม <laughs> พลังไม่เยอะเราค่อยๆตีค่อยๆตอดไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ ใช้ skill ซี ซี ไปก่อนทำให้ศัตรูเลือดไหลแล้วก็ใช้ skill ที่หนึ่งต่อตาม อะไรประมาณนี้ และมันก็จะมีวิธีการ boost ความแรงขึ้นด้วยนะครับ ในกรณีที่เราเอามาคู่กับเมอร์ลิน ถ้าเรามี ultimate เจริโก้แล้วนะครับ แล้วเมอร์ลินมี skill น้ำแข็งเลเวลสาม อันนี้จะช่วยเพิ่มความแรงได้แบบมหาศาลเลยนะ อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับศัตรู เดี๋ยวผมจะทำการแช่แข็งไปก่อน ปึ๊บ นี่ เพราะว่าการแช่แข็งของเมอร์ลินนะครับ จะทำให้ศัตรูได้รับความเสียหายเพิ่มเติมเนี่ย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาม damage ที่ถูกแช่แข็ง ฉะนั้นแช่แข็งไป แล้วก็ให้เจริโก้นะครับ ใช้ skill ถ้าไม่ตาย อันนี้มันไม่ติด debuff อะไรนะ แค่ไอ้ skill ultimate อ่ะมันจะแรงขึ้น โดยมีน้ำแข็งของเมอร์ลินอยู่ พื้นฐาน skill มันแรงอยู่แล้วอ่ะเปอร์เซ็นต์มันเยอะ ลองดูนะครับว่าจะเท่าไหร่ถ้าในกรณีที่ติดครินะ ถ้าไม่ติดคริก็อาจจะเบา แต่เราต้องใช้ skill บ่อยๆ แล้วมันก็จะคริแบบนี้นั่นเองนะครับ สี่แสนสามหมื่น <laughs> อันนี้คือยังไม่ได้กินอาหารพวก damage ด้วยนะ เนี่ยจึงเป็นเหตุผลที่ผมผ่านบทหกได้โคตรง่ายเลย เห็นเพื่อนๆหลายๆคนติดบทหกกัน ผมจึงจะบอกว่าผมผ่านโดยไม่รู้ตัว <laughs> ส่วนข้อเสียมีไหมข้อเสียมีนะครับ เพราะว่าเขาฟาร์มด่านเนี่ยได้ช้ามากๆ ถ้าไปเทียบกับเฮาเซอร์แล้วเฮาเซอร์ฟาร์มได้ไวกว่า ในกรณีที่ทำดาวเท่ากันนะนะ ส่วนในเรื่อง พี พี นี้ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่โอเคเลยนะครับ เล่นได้ แต่เราอาจจะต้องมีตัวละครที่ sup หน่อยนึง อาจจะหยุด damage ฝั่งตรงข้าม หรืออาจจะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่เล็งเป้าเจริโก้มากเกินไป เพราะว่าเจริโก้เนี่ยค่อนข้างบางนะครับ ดูในเรื่องพลังป้องกันเนี่ยถือว่าน้อย เอส พี ก็น้อยด้วย แต่ถ้าเอามาเข้าคู่กับบันนี่ก็พอเล่นได้อยู่นะ ไม่ได้แย่ <laughs> แต่กากเลยแหละ ส่วนในเรื่องการตีบอสเทาเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดอยู่นะครับ ในกรณีที่เทพอสูรสีเทาบินอยู่ เราจะไม่สามารถตีโดน แต่ในกรณีที่เทพอสูรตกลงมานะครับ อาจจะด้วย skill ของเพื่อนในทีมหรือว่าเข้าช่วง phase สองหรือมันลงสู่พื้นน่ะเจริโก้จะสามารถโจมตีได้ ในช่วงนั้นนะครับ skill ท่าไม้ตายของเขาเนี่ยจะสร้างความเสียหายได้เยอะ อาจจะปิดชีพได้ถ้าบอสเลือดเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ในกรณีที่เราลงระดับสูงนะ ในเรื่องการจัดทีมผจญภัยพื้นฐานผมแนะนำเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ มีเมอร์ลิน ถ้าไม่มีเมอร์ลินอาจจะใช้ตัวละครอื่นอย่างเช่นกิลทันเดอร์เข้าทีมและ sup ด้วยอาร์เธอร์อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าตัวละครเผ่ามนุษย์ของเราจะได้ถึกขึ้นนะครับ ส่วนถ้าจะเอาความแรงของเจริโก้อย่างเดียวนะครับ เราใช้เป็นแบบนี้ก็ได้นะ ให้ฮาวเซอร์มาเป็นตัว sup เอา เพราะว่าเราจะได้ damage ของมนุษย์ แปดเปอร์เซ็นต์แต่ถือว่าทีมนี้ค่อนข้างมีความเสี่ยงอยู่เหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆอีกทีนึงนะครับ ในเรื่องการทำ damage ผมได้บอกไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมต่อมาเดี๋ยวผมไปลอง damage แบบสุดๆให้ดูแล้วกันนะครับ กับด่านตะกี้ว่าจากสี่แสนสามหมื่นตะกี้ที่เราทำได้เนี่ย เราสามารถทำได้มากกว่านั้นหรือเปล่า ตะกี้เรายังไม่ได้เปิด buff เพิ่ม damage นะ แน่นอนครับผมก็จะเปลี่ยนคิงออกนะครับเป็นเมอร์ลินต่อ เพราะว่าจะแช่แข็งศัตรูเนาะ แล้วก็ใช้อาร์เธอร์นะครับ โดยเราจะลดพลังตัวละครอื่นๆ เพราะว่าตัวละครอื่นๆยังไม่ได้ทำไง <laughs> เดี๋ยวลองดูว่าจะมีความแรงเพิ่มเติมขนาดไหน เราก็ลองดูนะครับว่าเราจะสร้างความเสียหายได้ขนาดไหน ผมก็จะเปิดเพิ่มพลังโจมตีไปก่อนเลยฮะ หกสิบเปอร์เซ็นต์จัดไป แล้วก็แช่แข็งศัตรู ฟืบ แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายของเจริโก้ ถ้าคีนะ บอกเลยว่าโคตรแรง <laughs> แข็งไปก่อนแล้วนะครับ combo ประสาน อืม สับสามที โดนแน่นอน มังกรเอ๋ย ตายซะ บุ้มเจ็ดแสนสามครับผม <laughs> โคตรแรง นี่แหละ แจมโพด เจริโก สำหรับใน part นี้ก็เอาไว้เท่านี้ดีกว่านะครับกับการแนะนำหนึ่งตัวละครน่าเล่นผู้พิทักษ์เจริโก้อย่าลืมไปปั้นกันด้วยนะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ถ้าชอบยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะเจอกันใหม่ใน part หน้าไปแล้วครับผมบ๊ายบายต้องบอกเลยนะยังไม่สุดนะฮะหกดาวความแรงขึ้นกว่านี้อีกจริง